เรามาดูวิธีตั้งนาฬิกาของ Scoopy i นะครับอ่าปี สองพันยี่สิบห้า นะอ่าก่อนอื่นเลย เปิดกุญแจขึ้นมานะครับอ่าจากนั้นนะครับให้เรากดไปที่หน้ากิโลเมตร นี่เลยนะ หน้ากิโลเมตรที่ยอดรวมตั้งแต่เราใช้งานมานะครับนี่อันนี้คือหน้าแรกนะจะเห็นนาฬิกาตรงมุมนี้นะครับ ที่ผมชี้เราก็จะตั้งกันนะ ตอนนี้ก็จะเป็นประมาณบ่ายสามสามสิบแปดนะครับนี่กดแช่ครับอ่าทีนี้เขาก็จะกระพริบนะ พอกระพริบเสร็จปุ๊บนะ ให้เรากดไปเรื่อยๆครับอ่าก็จะเป็นการเลือกนะครับ ว่าจะเอากี่โมงนะ ผมก็จะวนกลับมาที่บ่ายสามเหมือนเดิมนะครับ พอโอเคนะครับเนี่ยเราได้บ่ายสามแล้วเราก็กดแช่ไปประมาณสามวิอ่ะพอกดแช่ปุ๊บเขาก็จะมาเปลี่ยนมากระพริบนะครับที่อ่าตรงนาทีนะ เราก็กดเรื่อยๆ ก็เป็นการเลือกว่าเราจะเอาอ่าเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เป็นบ่ายสามสมมุติผมจะเอาบ่ายสามสิบนาทีแล้วกันนะนี่พอได้แล้วนะก็กดแช่ไปประมาณสามวิเหมือนเดิมครับ โอเคเขาก็จะหายกระพริบแล้วนี่เป็นไง จบสุดในปุ่มเดียวนะครับ วิธีตั้งนาฬิกาบนเรือนไมล์ Scoopy i ปี สองพันยี่สิบห้า เสร็จแล้ว